สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสนเสริญสนเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับเจ้าตัวข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับที่ผมเองเนี่ยได้ใช้เจ้าตัว Xiaomi Mi สิบ ห้าจี Edition นะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้มาได้สักระยะหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ทำให้ มีประสบการณ์แล้วก็สามารถมารีวิวนะครับข้อดีข้อเสียกับพี่น้องทุกคนได้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นการ unboxing เล็กๆแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยก็ที่ผมบอกนะครับก็มี ทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ครบเลยเคสใสนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับเก็บไปก่อน นะครับ ต่อมาเนี่ย เอาเครื่องมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับคือตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า ข้อดีของมันเนี่ยนะครับก็เยอะนะครับแล้วก็แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีนะครับก็เราจะมาเริ่มพูดคุยกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ เวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรหลงเหลืออยู่นะครับข้อแรกเนี่ยที่ผมอยากจะพูดคุยเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ MIUI นะครับคือผมเองเนี่ยเวลาที่ใช้มือถือเนี่ย จะต้องมีมือถือเครื่องหนึ่ง ที่เป็น Xiaomi แล้วก็เป็น MIUI เพราะว่าการใช้งานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลลื่นแล้วก็ เป็นสิ่งที่ผมใช้งานและรู้สึกว่ามั่นใจในการใช้งานมากๆแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น เครื่องนอกหรือว่าเป็นเครื่องจีนนะครับ เป็น ROM อี ยู ซึ่งถามว่าดีไหมเนี่ยส่วนตัวผมเองที่ใช้เนี่ยชอบมากกว่า ROM Global เพราะว่าเคยใช้ ROM Global นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น ROM อี ยู แต่ ROM อี ยู เนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับก็คือในเรื่องข้อดีเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยการรองรับ ห้าจี ของเขาเนี่ยแล้ว ห้าจี อันนี้เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับเวลาใช้งานเนี่ยมันลื่นไหลปลื้ดแล้วก็ เร็วตามที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนในเรื่องข้อที่สามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน สิ่งที่ทาง Xiaomi เขาภาคภูมิใจมากๆนะครับก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านเมกะพิกเซลนะครับ ถ่ายออกมาถามว่าใช้งานได้จริงไหมที่ผมใช้งานมาใช้งานได้จริง ซูม คือตัวนี้เนี่ยมันข้อเสียของมันคือไม่มีเลนส์ซูมนะครับแต่ว่าถามว่าเป็นปัญหาไหม ไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าผมสามารถใช้เจ้าตัวหนึ่งร้อยแปดล้านเมกะพิกเซลนะครับถ่ายภาพออกมา แล้วก็ซูมแล้วก็ crop เอานะครับก็ถือว่าละเอียดแล้วก็ detail พวกนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากๆสำหรับผมคิดว่าคนที่ใช้เนี่ยอยากจะให้ลองใช้เจ้าตัวโหมดหนึ่งร้อยแปดล้านกันเยอะๆหน่อยนะครับมันไม่ใช่กิมมิค พอพูดถึงเรื่องกล้องเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องพูดในเรื่องของเจ้าตัววิดีโอเหมือนกันนะครับ วิดีโอตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องโชว์ให้ดูก่อนนะครับ คือมันเนี่ยสามารถถ่าย แปด เค นะครับ แล้วก็ถามว่าถ่าย frame rate เนี่ย ถ่ายได้ถึง สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่า สามสิบ frame per second นั่นเอง ถามว่าใช้งานได้จริงไหม ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า มือถือรุ่นนี้เนี่ยมันถ่ายได้สูงสุดจริงๆเนี่ยถ่ายได้แค่ หก เค นะครับ แต่ว่าเขาดันความละเอียดขึ้นมานะครับ หรือว่าดันคุณภาพขึ้นมาเป็น แปด เค ถือว่าแต่ก็ถือว่าเป็น แปด แปด ถือว่าเป็น หก เค ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเลือก frame rate ได้ว่าจะเป็น สามสิบ เฟรมก็ได้ หรือว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ เฟรมก็ได้ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็พวกเรื่องอื่นๆนะครับ อย่างที่ที่ผมใช้มาประสบการณ์เนี่ย อย่างพวกชาร์จลงชาร์จไวพวกนี้เนี่ย ก็ถือว่าชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะครับ ไวมากนะครับ คืออาจจะไม่ได้สู้พวกเจ้าตัว Mi สิบ Pro ได้ แต่ว่าสำหรับ Mi สิบ ตัวนี้เนี่ยถามว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะ ชาร์จครั้งเดียวก็อยู่ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ ส่วนเราจะไม่พูดในเรื่องของข้อเสียไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อเสียเนี่ยที่ผมใช้มาเนี่ยอย่างแรกที่คือผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อนาคตในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะต้องไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือเจ้าตัว Micro เอส ดี card ตัวนี้เนี่ยไม่มีเจ้าตัว Micro เอส ดี card support มาให้เรานะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังดีที่มีเป็น ROM อี ยู แล้วก็สามารถใส่ซิมได้สองซิม ใช้งานได้สองซิมพร้อมกันนะครับ แต่ว่าถามว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยได้ใช้สองซิมไหม ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าผมเป็น Tech Reviewer นะครับ ฉะนั้นคือมีมือถือหลายเครื่องอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไอ้พวกไอ้พวกมือถือสองซิมเนี่ยผมคิดว่าบางคนเนี่ยต้องการมากๆ แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้มือถือสองเครื่องดีกว่าสำหรับข้อแรกที่ผมบอกว่าเป็นข้อเสียนะครับ ก็คือเจ้าตัวการไม่รองรับ เอส ดี card นะครับ แต่อาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่เหตุผลสำหรับบางคนนะครับ ส่วนเหตุผลข้อที่สองเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เนี่ยก็คือลำโพงนะครับ ตัวนี้เนี่ยลำโพงแม้ว่าจะเป็นลำโพงคู่ก็จริง แต่ว่าสำหรับคนที่เคยได้ใช้เจ้าตัว Mi สิบ Pro เนี่ยจะรู้ว่าลำโพงคู่ของเขาเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวนะครับ และผมเองเนี่ยก็ใช้เจ้าตัว โอ้มองไม่เห็น ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันก็คือ Samsung เอส เท็น Plus นะครับ ซึ่งถามว่าลำโพงเนี่ยที่ผมใช้มาเนี่ยลำโพงของ เอส เท็น Plus ยังทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Mi สิบ ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถามว่าสู้กับ Mi สิบ Pro นี่เป็นยังไงคือ Mi สิบ Pro ชนะราบคาบอยู่แล้วนะครับส่วนข้อที่สามเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็น ปัญหาของทางคนขายมากกว่านะครับ ส่วนส่วนคนที่อยากรู้ว่าผมซื้อจากที่ไหนมาเนี่ยก็เดี๋ยวค่อย inbox มาคุยกันก็ได้นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็น ROM อี ยู นะครับ แล้ว ในการอัปเดตเนี่ยผมน้องๆหลายคนนะครับ ก็เข้ามาถามผมเหมือนกันว่าเออเนี่ยทำไมมันอัปเดตไม่ได้มันอัปเดตไม่ได้จริงๆเนี่ยมันอัปเดตได้ แต่ว่า มันขาด ที ดับเบิลยู อาร์ พี นะครับ จะต้องลง ถึงจะอัปเดตได้ปกติ เพราะตัวนี้เนี่ยถามว่า โอ ที เอ ได้ไหมมัน โอ ที เอ ได้ แต่ว่ามันขาด แค่เจ้าตัวซอฟต์แวร์ ที ดับเบิลยู อาร์ พี เท่านั้นเองครับ มันก็จะสามารถ อัปเดตได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไป อันนี้ผมไม่ได้ต่อเน็ตละ นะครับ คือถ้าเกิดว่ากดว่าเช็คอัปเดตเนี่ยมันจะมีให้โหลดนะครับ แล้วก็ไฟล์เนี่ยก็ประมาณสามกิกกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คนจะมีปัญหาว่า เอ๊ะทำไมกดไปแล้วเนี่ยมันอัปเดตไม่ได้ มันอัปเดตได้ครับ แต่ว่า มันจะต้อง ต่อกับคอม แล้วน้องๆบางคนไม่มีคอมไง มันก็เลยลำบากนะครับสำหรับบางคน แต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าคือผมเองเนี่ยซื้อกับร้านที่รู้จักกันนะครับ หรือว่า น้องๆที่ซื้อของผมไปเนี่ยก็สามารถไปให้ที่ร้านเขาอัปเดตได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าที่บ้านไม่มีคอมกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าขี้เกียจอัปเดต ส่วนข้อที่ห้านะครับที่ผมรู้สึกว่า มันควรจะต้องแก้ไขนิดนึงเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติของเจ้าตัวซอฟต์แวร์ของทาง ROM จีนนะครับแม้ว่าจะเป็น ROM อี ยู แล้วก็ตามเนี่ยคือการแจ้งเตือนเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันแจ้งไม่มันเท่าพวก ROM Global นะครับแต่ว่า ROM Global เนี่ย มันก็ต้องแลกกับบางอย่างที่ผมไม่ได้ต้องการนะครับผมต้องการบางอย่างที่ ROM อี ยู เขามีนะครับหรือว่า ROM จีนนั่นเอง อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับบางคนแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยบางทีการแจ้งเตือนเนี่ยก็สำคัญกับการทำงานมากๆนะครับส่วนข้อสุดท้ายเนี่ย จากที่ผมได้ใช้งานนะครับเจ้าตัว Mi สิบ ห้าจี ตัวนี้นะครับ ROM เวอร์ชันนี้นะครับ ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันถ่ายวิดีโอไม่สะใจอ่ะ เข้าใจไหมเดี๋ยวต้องเข้าไปให้ดู คือตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค แปด เค ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่า ถามว่าถ่ายระยะเวลาเนี่ยของผมเนี่ยที่ใช้มาเนี่ยถ่ายได้แค่เจ็ดนาทีกว่าเท่านั้นเอง ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมเนี่ยคือบางทีผมอยากจะถ่ายนานๆตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีกล้องมันตัดไปเองนะครับแล้วกลายเป็นสองคลิป คือบางทีผมไม่ได้อยากจะเหมือนเอาคลิปมาต่อกันแล้วก็ทำ render ภาพใหม่มันใช้เวลานานนะครับบางทีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมใช้แล้วก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนิดนึงนะครับสำหรับ ROM Global ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัว Redmi เค สามสิบ Pro Zoom Edition นะครับตัวนั้นเนี่ยถ่าย ถ่ายไปเถอะถ่ายจนแบตหมดเนี่ยก็ยังถ่ายได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอพอเป็น ROM อี ยู นะครับ รอม อี ยู เวอร์ชัน ที่ผมให้ดูเนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนี่ยเชื่อว่าไม่มีปัญหาเลยเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานทุกอย่างเนี่ยไหลลื่นหมดนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยมีความเห็นกับเจ้าตัว Mi สิบ ห้าจี Edition นะครับยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับผมเองเนี่ยก็ถือว่าชอบนะครับ แต่ว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่อวยเพราะว่าซื้อเองใช้เองนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ สรรเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.